สวัสดีค่ะกระซิบบอกเล่ายินดีต้อนรับทุกๆท่านเลยนะคะ กดไลค์กดติดตามกดกระดิ่งแจ้งเตือนกันด้วยนะคะ
กระซิบบอกเล่านำเสนอรถกระบะราคาประหยัดให้ท่านได้จับจองกันนะคะ ท่านใดมองหาอยู่ค่ะ คันนี้นะคะจัดทรงลงแม็กหล่อๆแบบนี้เลยนะคะ ราคาไม่แรงค่ะเพียง 108,000 บาทเท่านั้นเอง d-max 2.5 ปี 2010 ค่ะ เครื่องดีเซลคอมมอนเรลนะคะ เอกสารมีครบค่ะ ภาษีพรบปี 67 เครื่องเกียร์ขับขี่ได้ปกติเลยค่ะ แอร์เย็น ช่วงล่างดี ไม่มีเสียงดัง ไม่หอน หน้าตาเดิมๆ รถไม่เคยชนหนักนะคะ ภายในไม่แตกหักค่ะ รถสามารถขับขี่วิ่งได้ปกติเลยค่ะ น้ำไม่ดัน ควันไม่ไหล ความร้อนนิ่งๆ ขับทางไกลได้ รถอยู่ที่ลาดหลุมแก้วปทุมธานีนะคะ คันนี้ 108,000 บาท เงินสดค่ะ เป็นเกียร์ธรรมดากระจกไฟฟ้าพวงมาลัยพาวเวอร์นะคะ รถสมรรถนะยังใช้งานได้ดีนะคะ วิ่งทำความเร็วกันได้สบาย สนใจโทรคุยและนัดดูรถกันก่อนค่ะ ติดต่อตามเบอร์โทรศัพท์ใต้คลิปได้เลย แอดมินใส่ข้อมูลเรียบร้อยแล้วนะคะ สวัสดีค่ะ